เราเคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราใช้โลชั่นบำรุงผิวแล้วมันไม่ค่อยซึมเข้าสู่ผิว หรือประสิทธิภาพในการบำรุงผิวไม่ดีพอเท่าที่ควร เราลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ เราลองสังเกตผิวของเรานะคะ เราเคยมีการผลัดเซลล์ผิวหรือไม่ ถ้าหากเราไม่มีการผลัดเซลล์ผิวเป็นเวลานานนะ ผิวของเราก็จะสะสมสิ่งสกปรกไว้บนชั้นผิว จึงทำให้โลชั่นที่เราทาลงไปอะค่ะ ไม่สามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย จึงเป็นสาเหตุให้เวลาเราทาโลชั่นนะคะ มันไม่ค่อยเห็นผล ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องมีการผลัดเซลล์ผิวก่อนที่เราจะบำรุงผิวเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยมนั่นเอง นั่นก็คือการขัดผิวด้วยเกลือสปา หรือจะขัดผิวด้วยตัวอื่นๆก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดี ก็จะช่วยทำให้รูขุมขนหรือผิวของเรานะคะ ได้รับการกระตุ้น และเวลาเราใช้โลชั่นหรือครีมบำรุงผิวลงไป เขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้ไว แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการบำรุงนั่นเองค่ะ